สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเหตุผล ห้า เหตุผลที่เราควรปลูกเลี้ยงบอนสีนะฮะ แล้วก็เป็นเหตุผลความชอบส่วนตัวผมด้วย ที่ทำไมต้องปลูกเลี้ยงต้นบอนสี เหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือต้นบอนสีเนี่ยมีลวดลายที่สวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ มีลายจุด มีลายด่าง มีสีสันที่สวยงาม โลกไม่จืดชืด เพราะว่าสีสันที่เขาแต่งแต้มให้กับโลกใบนี้แหละ สมกับที่เขาได้ฉายาราชินีแห่งไม้ใบนะฮะ คือมองแล้วไม่เบื่อ เวลามองใบของต้นบอนสีเนี่ยไม่เบื่อเลย เพราะด้วยความที่เป็นลวดลายต่างๆ ทำให้เราเพลิดเพลิน เจริญใจนะ เจริญใจขึ้น ด้วยเอกลักษณ์ของใบเฉพาะเลย ข้อที่สองเนี่ยผมว่าบอนสีเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มี story story คือมีเรื่องราว มีเรื่องเล่านะฮะ เราเจาะไปเรื่องไหนเนี่ย มีเรื่องเล่าให้ไม่รู้จบสิ้นเลย หยิบมาต้นนึงเนี่ย ถ้าเราเอาความรู้อะไรไปจับเนี่ยได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องวรรณกรรม วรรณคดี ความรู้เชิงเกษตรนะ กายภาพของพืช เราจับแล้วก็เล่าเป็นฉากๆ ยกตัวอย่างเช่นแสนคำแมนอย่างเงี้ย คือเป็นชื่อของตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องขุนช้างขุนแผน หรือถ้าเรามองในเชิงกายภาพก็จะเป็นใบแบบไหน เป็นก้านมะลิ เป็นป้าย เป็นจุดสีขาวอะไรเงี้ย เราก็จะเล่าได้เป็นฉากๆ เป็นต้นไม้ที่มีสตอรี่ มันแปลกมาก มันมีเรื่องเล่า ไม่ใช่ต้นไม้ทั่วไป แต่ต้นไม้ที่ผูกโยงยึดกับวัฒนธรรม ยึดกับเรื่องเล่า ยึดกับตัวละครอะไรต่างๆ มันทำให้บอนสีเนี่ยมีเสน่ห์ ข้อที่สาม ผมว่าคนที่ปลูกเลี้ยงต้นบอนสีเนี่ยจะมีความจำดี เขาจะจำชื่อต้นบอนสีแต่ละต้นของเขาได้นะฮะ นอกจากจะจำชื่อดีแล้วนะฮะ เขายังมีความรู้เชิงเกษตรด้วยการใส่ปุ๋ย การดินที่ใช้ปลูกอย่างเงี้ยนะฮะ การดูแลยังไงให้ต้นบอนสีเติบโต หรือทักษะการแก้ปัญหาที่ระหว่างปลูกต้นบอนสีไปแล้วบอนสีไม่โตแค่แกนมีเพลี้ยมีอะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มหาความรู้ อ่า เขาเรียกทักษะการหาความรู้ทักษะประสบการณ์ที่เพิ่มพูนขึ้นจากการปลูกเลี้ยงต้นบอนสี เพราะว่าทักษะเหล่านี้จะทำให้คนที่เลี้ยงบอนสีเนี่ยเติบโตขึ้น อ่า แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะว่าเขาใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็จดจำนะ มันเป็นทักษะที่เขาเรียกฝึกฝนแล้วก็พัฒนากันได้ ข้อที่สี่เนี่ยผมว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่จะยึดเป็นอาชีพนะครับ ก็คือบอนสีเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่รอซื้ออยู่ พูดง่ายๆคือมีฐานลูกค้าที่ต้องการซื้อต้นบอนสีอยู่ ในกลุ่ม Facebook เนี่ยมีสมาชิก กลุ่มบอนสีเนี่ยมากกว่า ห้าแสน คน แล้วมีหลายกลุ่มมากๆ เป็นฐานลูกค้าที่ใหญ่มากๆเลย คนที่อยากจะลงทุนปลูกต้นไม้แล้วก็อยากจะขายต้นไม้เนี่ย ลองปลูกต้นบอนสี ลองซื้อต้นบอนสีมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ แล้วก็ลองขายดู ผมว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะ แต่ถ้าเราปลูกเพื่อเป็นงานอดิเรก ชื่นชมความงามปลูกประดับบ้านเนี่ย การหาการค้าขายก็จะเป็นเรื่องรอง แต่สำหรับท่านที่อยากจะปลูกเพื่อขายเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ย แล้วก็มีรายได้เล็กน้อยเข้ามา ผมว่าบอนสีเนี่ยตอบโจทย์ เพราะมีกลุ่มลูกค้ารอซื้ออยู่แล้ว ข้อที่ห้านี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ นั่นก็คือเกิดการผสมต้นบอนสีใหม่ๆ แล้วได้สายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ตันไหลไปเรื่อยๆ เป็นวงการต้นไม้ที่ไม่ตันแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราผสมเก่งๆนะได้ลูกไม้ใหม่ๆ แล้วไปตั้งชื่อสวยๆ เพราะๆ เป็นเอกลักษณ์นะ แล้วได้ต้นบอนสีใหม่ๆอย่างเงี้ยผมว่าราคาจะสูงขึ้นไปอีกสังเกตไหมครับว่าต้นบอนสีท็อปๆแพงๆเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้หลังๆมาก็จะเป็นตัวนี้เพราะบอนสีเนี่ยเกิดการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆถ้าเราผสมเก่งๆแล้วได้ลูกไม้สวยๆแล้วนำไปจดทะเบียนตั้งชื่อเพราะๆแล้วผู้คนต้องการนะยังไงก็เป็นที่ต้องการของตลาดไม่พอขายแน่นอนเห็นไหมครับแค่นี้ก็เห็นโอกาสของวงการบอนสีเห็นโอกาสของ โอกาสที่ใหญ่มากในการที่เราจะเข้าไปค้าขายหรือเข้าไปประกอบธุรกิจหรือเข้าไปสะสมเพราะว่าต้นบอนสีเนี่ยอยู่คู่สังคมไทยมานานยังไงก็ไม่หมดจากบ้านเราแน่นอนนะครับมาตั้งแต่สมัยถ้าสาสืบสาวเล่าความไปก็ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นแหละนะครับยาวมาจนถึงเริ่มมาเป็นที่รู้จักคือรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เรื่อยๆไม่ว่าเราจะปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกเป็นงานประจำหรือแม้แต่ทำเป็นธุรกิจผมเชื่อว่าคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในหลายๆด้านได้เปรียบคนอื่นในหลายๆด้านนะฮะเราต้นไม้แล้วก็สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เชื่อมโยงผูกสัมพันธ์กันด้วยสายใยที่มองไม่เห็นขับเคลื่อนโลกให้หมุนไปข้างหน้าขับเคลื่อนจักรวาลให้หมุนไปข้างหน้ามาปลูกต้นไม้ทำให้อากาศดีมีความสุขสวัสดีครับ